พื้นกระเบื้องระเบิด เปลี่ยนเป็นพื้นอะไรดี เดิมทีตรงเนี้ยพื้นกระเบื้องระเบิดใช่ไหมพี่เปิ้ล
ใช่เป็นแกรนิโต้อืม
ทีนี้พื้นกระเบื้องระเบิดก็มีอยู่สองเวนั่นแหละ ก็คือส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นแกรนิโต้เหมือนเดิม กับเปลี่ยนเป็นกระเบื้องยาง spc กระเบื้องยางลายไม้อะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับอืม
ทีนี้พี่ปืนเลือกเป็นอะไรคะ
สำหรับผมอ่ะผมเปลี่ยนแนวผมเลือกใช้ spc
เพราะว่าอะไร
อืม เพราะว่าเหรอกระเบื้องเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาพื้นระเบิดอย่างเงี้ย การแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยมันใช้เวลา อ่านานสำหรับบ้านที่ว่ามีคนอาศัยอยู่ ผมเลยเปลี่ยนแนวความคิดว่าถ้าเราปรับพื้นแล้วเนี่ยเราใช้เป็นวัสดุพวกเนี้ยมันสามารถติดตั้งได้ได้ไวงานจบไวสำหรับบ้านที่คนเขาอยู่แล้ว
แล้วไวไหม
ไวครับ
ไวมากเนาะอ่า
ไวครับอืม
ก็คือพื้นพื้นเดิมแล้วก็ปรับปูนในหนึ่งวัน
ใช่ครับ
แล้วก็พอแห้งปุ๊บติดตั้ง ก็หนึ่งวันเป็นอาคารพาณิชย์สองห้องต่อกันนะคะแล้วทีนี้พอเปลี่ยนจากกระเบื้องที่เราเคยเดินกระเบื้องมาเป็นเดิน
วันเดียววันเดียวจบอืม ใช่ อันนี้เป็น
spc เนี่ยมันมีความรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้างคะพี่
ก็สำหรับผมก็โอเคนะอ่าพื้นกระเบื้องก็ดูพอที่ใช้แกรนิโต้อย่างเงี้ย ผมว่าถ้ามันเจอน้ำหยดน้ำหกเนี่ยจะเจอสภาพของความลื่น
อ่าใช่
แต่ถ้าดูพื้น spc แล้วตัวเนี้ยความรู้สึกอะผมว่าน่าจะไม่มี
ลื่นไหม
ไม่น่าจะลื่น
ไม่ลื่นไม่ลื่นนะ
จากที่สัมผัสตอนนี้นะ
ตอนที่น้องๆเข้ามาทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะช่างเข้ามาดูแลวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ช่างโอเคดูแลดีอ่า
แล้วพี่ไปเห็นช่องของฝนเนี่ยช่องคิดเรื่องบ้านรีวิวเรื่อง spc เนี่ย
อันนี้อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าผมส่วนตัวแล้วผมก็จะดูจากในคลิป
ได้ยังไง
TikTok เพราะตอนนี้มันเป็นช่องทางที่ว่าให้เราหา เอ่อคนที่จะมาดูแลบ้านนะง่าย
อ่า
แต่ก็ผมก็ จะเลือกจะดูจากหลายๆคลิปจากหลายๆหลายๆท่านนะไม่ใช่เฉพาะฝนคนเดียว
ค่ะ
เป็นตัวเลือกแต่ถามว่าทำไมมาจบที่ฝนเพราะผมดูแล้วเนี่ยพอผมได้คุยกับฝนดูจากคลิปของฝนเนี่ย ผมได้เรียนรู้แล้วผมก็มองภาพว่าฝนเนี่ย อัธยาศัยเนี่ยโอเคละไอ้เรื่องงานเนี่ยก็ดูจากคลิปทั้งหลายแหละก็ดูแล้วก็โอเคก็ใช้ได้
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจเลือกฝน
โอ้ขอบพระคุณค่ะคือพี่นัทนะคะเป็นเป็นลูกค้าที่น่ารักมากเวลาเจอลูกค้าน่ารักเราก็
ครับ
happy อยู่แล้วค่ะพี่
ครับอ่า
ส่วนตัวฝนนะคะทีมงานคิดเรื่องบ้านต้องขอขอบคุณพี่นัทกับครอบครัวมากๆนะคะที่ให้โอกาสเราได้ดูแลพื้นถ้ามีอะไรติดขัดอะไรเงี้ยก็ทักหาได้ตลอดนะคะก็ยินดีให้บริการยินดีดูแลนะคะ
ได้โอเคโอเค ครับผม ได้ อ่า โอเคอนาคตก็อาจจะได้ใช้บริการกันอีกอ่าโอเค
ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะพี่นัทที่มาให้สัมภาษณ์วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี